สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคน
ตอนนี้เราอยู่ในเกม Dragon Adventures นะคะ
อืม
ตอนนี้ก็มีอีเวนต์ใหม่มาอีกแล้วนะคะ
อืมใช่เป็นอีเวนต์อะไรบอกทุกๆคนหน่อยลูก
คือ อีเวนต์
Saint Patrick Day
St. Patrick's Day ค่ะ
นะตรงนี้ตรงที่ลูกศรชี้อยู่เนาะ
ใช่
กิจกรรมว่าให้ทำอะไรบ้างครับ
กิจกรรมก็คือจะไปฟักไข่นะคะ
เป็นฟักไข่เนาะแล้วก็ได้ใบเขาเรียกใบ
ค่ะ
clover เหมือนใบไม้แห่งความหวังอะไรเนี่ยสักอย่างอ่า
ฟักไข่ ใบฟักไข่แบบนี้ค่ะ แบบไหนก็ได้เลยค่ะ
อ่า ค่ะ
แล้วก็คือเราจะได้ใบ clover มาเก็บสะสมเป็นกุญแจค่ะ
กุญแจก็จะหน้าตาประมาณนี้
นี่
เนาะก็เอาไปทำอะไรต่อ
เอาไปไขหม้อ
ไข่หม้อทองคำ
ไขหม้อ
นี่ใบ clover หน้าตาประมาณนี้อยู่เหมือนที่พื้นเนาะ
ไขหม้อ ไขหม้อ ไขหม้อ
ครับ
ไขหม้อ
ไข่หม้อเนาะ
ไขหม้อ
เนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
แต่ตรงนี้ไขไม่ได้ เพราะว่าเป็นร่างอีเวนต์ เดี๋ยวเราก็จะไปฟักไข่กันนะคะ
ตามไปแล้วกัน เพื่ออาจจะงงนิดนึงเนาะคืออันนี้หน้าจอที่ดูอยู่มันเป็นหน้าจอของป๊า
เดี๋ยวจะหาทางไปที่ฟักไข่ก่อนฟักไข่
อ่า
แมปลูกไม่เสร็จ แมปลูกไม่ทางมังกรบินไวเกิน เจอแล้วเจอแล้ว ย่าง
ใช่
เดี๋ยวเราไปทำปาร์ตี้
เดี๋ยวรอให้ทำปาร์ตี้ฟักไข่ ปาร์ตี้ฟักไข่ก็คิดว่ามันทำให้ฟัก
เอ้ย เลยเลย ใช่ รอแป๊บ
อันนี้ของป๊าป๊าก็คือมังกรมันมี เรียกว่าอาการง่วงเนาะ เราก็จะใช้ ก็กิจเหมือนเป็น
มาส่งแล้ว
กันอันนี้เชิญคำขอปาร์ตี้ฟักไข่ก็กดยอมรับ
ไปหมดแล้ว
ต้องการฟักไข่
มีใครขออะไร
เพราะฟักไข่ก็จะเป็นสีทองทองนี้
มังกรอะไรนี้
ไข่ฟักบ้างก็กดจาก
เอาตัวนี้ได้ไหม
หม้อไอ้ไข่สีแดงๆข้างบนนี้ดูว่ามีใครมาฟักมั่ง
นี่ตัวนี้ โอเค ป้าจะฟักอะไร
มาดู
ป้ามีไข่อะไรบ้างจะ ป้า ฟักอะไรดี
ฟักไข่หมุนเลย
เราฟักไข่ใส่ก็ได้ น่ากดฟักก็ได้
ฟักไข่หมุนมีโอกาสได้ ก่อนมันเป็นภาษาอังกฤษนะอาจจะ ออกเสียงไม่ค่อยถูกเท่าไหร่เนาะ
เพื่อนได้ตัวใหญ่
ฟ้าฮะ 30% ก็จะเป็นเซอร์
เพื่อนพักอะไรมั่งตัวไหน ไม่
อิลุเนาะอันนี้มันเป็นตัวที่2เนี่ยตัวเซอร์อิลุนี่มันเป็นเหมือนนกอะที่เคยได้มา
เราจะไปท้าดวงเพื่อน
มี3ตัวเป็นระดับ มังกรสีม่วงหมดเลย
โอเค
ลองดู
ไม่มีใครให้ท้าดวง มีใครท้าดวงได้บ้าง โอเคคนนี้เขาท้าได้
ระหว่างนี้เราก็รอ ตามเวลาที่แต่ละไข่กำหนดเนาะ
ไม่ได้
อย่างของป้าแค่ประมาณ1นาทีก็ได้ละ
เขา มี เดี๋ยวนายอยากท้าดวง
ท้าดวง แต่เพื่อนๆจะไม่เห็นหน้าจอลินเนาะว่าลินทำอะไรอยู่
เพื่อนๆทุกคน ใครคือใครไม่รู้ ท้าดวงกับนายไม่มีใครยอม
เดี๋ยวลองท้าดวลกัน เราจะได้ให้เพื่อนจริงๆเดี๋ยวฟ้ากำลังจะได้สปินเนอร์เอ็กอยู่
มังกรมามังกร เติบโตก่อน กอนดา ตัวเต็มที่แหละ มังกรดา ป้าเดี๋ยว ป้าอย่าพึ่ง
มันจะได้แฮทนะ
พาดวงดา แล้วขอเก็บของก่อน
โอ้ยมาได้ตัวนี้
ตัวอะไร
แอดเวนเลนต้า
แอควินนินต้า
มีแค่ 20% เองนะถ้าจำไม่ผิดที่จะได้เราจะทำ
ท้าดวล
ท้าดวลให้เพื่อนดูเนาะ
ไป
ว่าเป็นยังไง
ป้าท้าหน่อย
นะ ประมาณตรงนี้หน่อยแล้วกัน
เอาไปอยู่ไหน
ตรงนี้
เพื่อนเขาจะงงไหมเราทำอะไรกันอ่ะ
ท้าดวลก็คือเป็นลูกศรเป็นอะไรนี่นะแต่รับด้วยดาบ
ท้าดวล ก็
เหมือนเอามังกรมาสู้กันอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย
3 2 1
ไป
ใช่ ปล่อยพ่นไฟ
เนี่ย เนี่ย เลเวลแค่หนึ่ง
อย่างเมื่อว่าเหมือนเมื่อกี้พ่นไปนิดเดียวเลเวล
ครับ
ตอนนี้ก็ลดเหลือนิดเลยแต่ของป้าไม่ลดเลย
ลิง โซ แอบ
นี่ของป้ายังเป็น 1,400
ลิงโซดี
ไปนะโหตัวนี้ตัวใหญ่มาก
มังกรหิว
พันอะไรไม่รู้แหละเหมือนจะมี
แบบ เนี่ย
ประกายประกายออกจากตัว
หยับปลาไปทีหนึ่ง
ไม่ลดเลย
อย่างมังกรได้ไหมขอดูหน่อย
59 เปลี่ยนได้ไหม
ไม่ได้
ระหว่างนี้เปลี่ยนได้ไหม
ไม่ได้ไม่เปลี่ยน
เปลี่ยนด้วยเหรอ จริงเปลี่ยนเนาะ
จังหวะนี้แหละกักเลย
ท้าดวล
มาแล้วจ้า
กันแล้วจะไม่สามารถเปลี่ยนมังกรได้เนาะ ใครไปท้าก็เลือกมังกรดีๆแล้วกัน
เนี่ย
ก็เสียเปรียบว้าไปแล้ว
มาแล้วจ้ะ
ก็แค่สู้กันนะเนาะ
ไม่นะมังกรจ๋า
ถ้าเลือดลดจนศูนย์ก็คือ
มังกร
สามารถชุบชีวิตได้นะไม่ได้มังกรไม่ถึงกับตายไปไหน ไม่หายไปไหนนะ
ได้ชุดแล้ว
อ้าว เอสมอลเล่ไปแล้วเหรอ
รักษาแป๊บ
ว่ามันก็จะเป็นเหมือนภารกิจอย่างหนึ่งแล้วก็ได้
เปลี่ยนมังกรดีกว่า
ของรางวัลได้นะ
ให้เพอร์เฟก
ก็เป็น quest วนไปนะ quest ไข่คริสตัลลึกลับ นี่ก็เคยทำไปแล้ว
ปลามังกรปลารีวิว เท่าไหร่
โมซูเอลแคร์ตัวนี้เลเวล 12
โอซูลังแค เพื่องตัวอะไรอีกนี่
สีหวานของป๊าป๊าเนี่ยสีชมพู
อะไร ตรวจสอบ
เป็นตัวเมีย อ่ะแล้วเราไปต่อกิจกรรมไอ้นี่
เดี๋ยวโกงฟักไข่โกง
อ๋อเอาป๊าป๊าไปแล้วได้ใบ cover เมื่อกี้ลืมบอกไปเลยตอนกดโคแฮนมันจะเห็น ที่เป็นใบ cover ได้นะ
มาดูหน้ากันเราจะได้ตัวอะไร ตัวอะไรก็ไม่รู
นี่มั้งกรสองหัวนี่
มังกรสองหัวถ้าใครมาขอเทคอะไร อยากได้มังกรสองหัวเลย ลองใส่ไปก่อน
นี่ก็เป็นกิจ
ว่าเขาจะให้อะไร
กรรมที่จะได้ใบ โอตัวใบ cover ตัวนั้น
เขาเสนออะไร ตัวอะไรก็ไม่รู้ เอาดีกว่า เอาตัวเล็กออกมาก่อน ก็เดี๋ยวจะพา ก็เรา แล้วเราก็จะมีหลอก ขึ้นมานะคะ ตรงนี้ตรงนี้
เรา
ตรงนี้
อ๋อค่ะก็คือ
ตรงนี้
อย่างหน้าจอของฟ้าที่มันเป็นโน้ตบุ๊กเนาะมันก็มีใบ cover เป็นแถบเลเวลขึ้นมาเนี่ยรวบรวม cover พอร์ตโอ
ใช่ค่ะ
โกคีเนาะรับคีย์ตัวนี้เต็มก็คงจะเพิ่มขึ้น
ใช่ ก็จะได้ขี่ แล้วเราก็จะเอาไปขายหม้อค่ะ
เราพาเพื่อนๆไปดู
เราจะพาไปดูร้านอีเวนต์ค่ะ
ดูร้านอีเวนต์กันเนาะ
เฮ้ยเกมแรกรอแป๊บ
เกมเนี่ยตัวใหญ่มา ควาลินก็จะเป็น
ฟ้าไม่รอ มาแรก
ที่ AB เนาะเป็นเหมือนคล้ายๆพุ่ม
ยิงออกกองแรก นี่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 
ตรงนั้น
ใช่ปะ ตรงนู้น
มันก็จะอยู่
ใช่ปะ
อะไรนะปากทาง
นี่ตรงนู้นนู้นนู้น
อยู่ปากทางของที่เราไปฝาก
ใช่ปะ อ๋อตรงนู้น
เก็บไข่
ใช่เหรอ
เราหากันไม่เจอ
อันดาหาที่ฟังเดียว
ตรงนี้เห็นตรงนี้เจอแล้ว
เจอแล้วจะพาไป เฮ้ยแดกแดกแดก ไปหมก
เข้าไปเลยในวงเกาะมันก็จะมี3แถบให้เลือกเนาะเฟอร์นิเจอร์
สามแถว
อุปกรณ์เสริม
เฟอร์นิเจอร์อุปกรณ์เสริมอื่นๆก็จะเป็นน้ำยา
เดี๋ยวมาไล่ดูกันทีละอัน
ใช่
เฟอร์นิเจอร์เนาะ เฟอร์นิเจอร์แล้วตอนนี้ป๊าป๊าก็ยังไม่ได้
เจอ
เลขอันเนี้ยที่อยู่มุมทางด้านขวาของช่องอ่ะมันมี3 4 5
ก็คือเราต้องเปิดหม้อตามจำนวนที่เขาบอกค่ะ แบบนี้
มาตามตัว
แล้วเราก็ จะ ได้ปลดล็อกค่ะ แล้วที่เราอยากได้เราก็ต้องเอาเงินมา เงินในเกม
เหมือนมีเงินในเกมซื้อได้นะอันเนี้ยลองกดเดี๋ยวป้าลองกดดูนะ
มาซื้อค่ะ ใช่ ยังมี
300ไม่ได้ต้องเปิดหม้อให้ได้อย่างน้อย 1อัน
การ์ด ซื้อไม่ได้ ต้องเปิดหม้อให้
เนาะนี่ก็คือเงื่อนไข
ใช่
ต่อไปเป็นช่องอุปกรณ์เสริมอันนี้เหมือนขึ้นมาแล้วแต่ป้าไม่รู้ว่ามันขึ้นมาได้เพราะอะไรนะ เนี่ยป้าขึ้นมาก็ยังไม่ได้กดนะ
ขึ้นมาได้เพราะป๊ามีสองแล้ว หม้อ
มี2หม้อแล้วเนาะสามารถซื้อแสดงว่าถ้ามันขึ้นมาเรามีหม้อแล้วเราถึงจะกดซื้อได้อย่างนี้มากกว่า
ซื้อได้
แต่ว่าก็มีจำนวนเงิน
ที่ซื้อได้จะมี ตัวเขียวๆค่ะ
เนาะ เขาบอกว่ามี รีเจนขายด้วยเนาะแต่เท่าที่ดูตอนนี้ลางๆ
จะมีสีดีเจงตรงสงครามกิว
สำหรับคิวอันแรกที่เราพาไปดูแล้ว
รางวัล ที่เรา ให้ดูค่ะ
แต่อันเนี้ยเขาพาได้ยินว่ามันมีด้วย พยายามดูอยู่เนาะตอนนี้
นี่
จะดูแล้วไม่มีนะ
ใช่
ไม่มีนะครับทุกคน อ่ะมีพวกธีมอะไรมากกว่าที่อยู่ในช่องแท็บอื่นๆอ่ะ ก็ประมาณนี้เนาะร้านอีเวนต์ของกิจกรรม
ใช่
อ่ะแล้วก็พาไปหาหม้อกันดีกว่ามั้ง
หม้อ
เพราะว่าหน้าจอฟ้ามันยังไม่เจอหม้อไง เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงว่าหม้ออะไร เจอแล้วป๊าเจออยู่นี่ ถามแบบนี้เนาะ ก็เป็นเหมือนแบบว่าอุปกรณ์ที่มันอยู่ปิดถ้ำอะไรเงี้ยแต่มันจะกลายเป็นใบ
อะไรกันเถอะ
cover อย่างนี้ครับ จะมาดูไหม เนี่ยก็จะพ่นประมาณนี้
เอาเพิ่งไปก่อนให้ FC ดู
เหมือนเราเปิด เพื่อนๆดูนะเนี่ยเป็นใบนี้ หมดพ่นหมดลมหายใจไปแล้ว
<laughs>
เนี่ย พ่นหมดไป
หมดความไฟ
แสดงว่า
แต่ลืมไป
หนามากนะ
มังกร ฟ้าเป็นธาตุอะไร จำได้ไม่ใช่ธาตุไฟ
ตัว เอลแคร์นี้
นางแค
แต่ไม่เจอหม้อ ออกไปแล้ว
ก็ต้องไปหาพวกถ้ำ
เหรออยู่ในถ้ำเหรออ้าวป้ายังเข้าใจว่า
โอ้ย
มันอยู่ใต้
ตอนส่งหัวเพื่อนเลย
อ่ะก็ยังไม่เจอหม้อนะเดี๋ยวหากันต่อไป
ไป
ไปค่อนข้างหนานะเพื่อน เลเวลน้อยๆอาจจะใช้เวลาหน่อยนี่ขนาดเลเวล12
เดี๋ยว
แต่ถ้าสังเกตดูพอพ่นไปแล้วได้ Black Clover ไอ้แถบที่ว่าสะสมแล้วจะได้ คีย์มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ
ใช่ คีย์จะมีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
เจอหม้อ
ดัง
อยู่นั้น
มอมอมอ
แล้ว ของ
โม
ม
โม
เจอถ้ำแล้ว
ป่าไปอยู่ไหน ไปด้วยไปด้วย
เจอแต่หีบ
วางเลย
มีถ้ำอยู่ใต้น้ำตก มีกุญแจอ๋อ
ด้วย
ใช่มันขึ้น
ฮีบ
เจอแล้วในที่สุดอยู่ตรงนี้เนาะ หม้อหน้าตาแบบนี้หม้อแบบนี้
ผู้ผีหมอ นายกำลังไป
เจอแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะเป็นอย่างนี้ ต้องใช้กุญแจใช่ไหมครับ
โอ้ยตก ตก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 
ใช้ไงนะ อ๋อเขาต้องเอากุญแจออกมาใช่ไหม
โอ้ยโอ้ย
จอลิงก็เจอไหม ถ้าจอลิงเป็นแบบนี้อ๋อ
ไม่มี นามีแค่หนึ่ง
สลับ
เดี๋ยวนาไปอีกทางก่อน
ใช้
ให้ป้าเปิดให้คนดูดูก่อน
กุญแจก็เปิดเนาะ ฟ้าเปิดยังไง เปิดไงเนี่ยอ๋อ unlock นี้นะมันมีขึ้น unlock กุญแจเสียบเข้าไปแล้ว
แล้ว เหยียบเข้าไป
ปึ้งแล้วก็เป่าทีนึง
แล้วเป่า
เป่าฟึดลงไปหนึ่งทีฝาหม้อเปิดแล้วก็ได้ของ
เขาก็ได้ของ
โอเค
เอามา ทำอะไรก็ไม่รู้
โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะกิจกรรมมีประมาณนี้แหละ
ใช่ กิจกรรมก็มีประมาณนี้
อ่ะเรามา ปลาตกน้ำไปแล้ว
ตาในน้ำเลยไหม
อ๋อ
ตาอยู่ตรงนี้
ไหนอ่ะอยู่คนละฝั่งกัน
<laughs> ไม่เห็น
โอเคอ่ะ โอเคแล้วก็ประมาณนี้แล้วกัน
ใช่
ไฟใส่
เอาไปขายได้ยัง
อ่ะประมาณนี้คลิปนี้ก็
มีเท่านี้ค่ะ
มีแค่นี้เนาะเราก็แนะนำเพื่อนใครมาเล่นก็เหมือนกิจกรรมมันไม่ได้ยาวนะมีอยู่ถึงวันที่เท่าไหร่
ใช่
ก็ใคร อยากมาเล่นก็
มังกรกินน้ำแบบจะตาย
มา
น้ำนะ
เล่นมาเจอมาทักทายเราสองคนได้เนาะเราอาจจะเล่นตอนช่วงเย็นๆของทุกวันเลย
ใช่ค่ะ
ก็ฝากติดตามช่อง
ช่วงเย็นช่วยบ่าย อันฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็กดติดตามด้วยค่ะ
ค่ะช่องอะไรคะชื่อ
ช่องดาเด็กเกมค่ะ
Alinda the Game เนาะ โอเคฝากด้วยละกันบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอเค
ข้างล่าง